สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ต๊ะ นารากร เผยเบื้องหลัง JSL ปิดตำนานบริษัทบันเทิงชื่อดัง จากกรณีที่ได้มีการออกมาแถลงข่าวของบริษัท JSL Global Media จำกัด ที่ได้ดำเนินงานผลิตสื่อสำหรับโทรทัศน์ และสร้างบุคลากร วงการบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง มานานกว่า 43 ปี ซึ่งอย่างไรก็ตามช่วง 8 ปีที่ผ่านมานั้น อุตสาหกรรมสื่อนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ทั้งการเกิดขึ้นของสถานีโทรทัศน์จำนวนมาก และผลกระทบจาก Digital Disruption รวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้บริษัทได้รับผลกระทบ ซึ่งล่าสุดนั้น ต๊ะ นารากร ติยายน ได้ออกมาเผยถึงเบื้องหลังบริษัท JSL Global Media จำกัด ปิดตำนาน โดยได้ระบุว่า ยืนยันกระแสข่าว ปิดบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ระดับตำนาน ที่สร้างพิธีกรและนักแสดง ประดับวงการบันเทิงมานับไม่ถ้วน JSL แน่นอนว่าพนักงานย่อมตกใจและเสียใจกับการประกาศแบบฟ้าผ่าไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้า แต่ถ้ามองในมุมมองของผู้บริหารบริษัทก็คงเจ็บปวดไม่แพ้กัน ได้ข้อมูลมาจากบริษัท เผชิญกับปัญหาหนี้สินเกินทุนมาหลายปีแล้ว ผู้บริหารพยายามเพิ่มทุนมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จจนเริ่มผิดนัดชำระหนี้สิน ทั้งที่หนี้ประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีปัญหา เพราะมีแหล่งเงินทุนให้กู้มาโดยตลอด เจ้าหนี้ก็มั่นใจให้กู้ ซึ่งเห็นโอกาสได้คืน แต่ในยุคนี้หาแหล่งเงินกู้ได้ยากมาก อ่านคอมเมนต์ในข่าวแล้วก็เศร้ามาก ในฐานะที่ต๊ะเองก็เคยได้รับโอกาสจาก JSL ให้เป็นพิธีกรรายการเจาะใจเป็นเวลา 5 ปี ขอแสดงความเสียใจกับทุกฝ่าย ทั้งพนักงานและผู้บริหารบริษัทที่พยายามแก้ไขปัญหามาโดยตลอด เราจะรักคุณไปตลอดนะ JSL ขอขอบคุณข่าวจาก T-News ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ